นักร้องหญิงมากความสามารถที่มีกระแสณขณะนี้ ปฏิเสธบ่ได้เลย อุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพง ยังคงเป็นกระแสอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่น้องอุ๋งอิ๋งได้โพสต์ขอบคุณและขอโทษพ่อพ่อแม่แม่ ประมาณว่า อย่าน้อยใจหล่าเด้อจ้า กรณีไม่ได้ถ่ายรูปด้วยกับพ่อพ่อแม่แม่แฟนคลับ จากกรณีดังกล่าวทำให้ทุกคนบรรดาแฟนคลับ มุ่งเป้ามาที่ admin คนใหม่ โดยได้ comment ว่า รักน้อง แต่ติดอยู่เรื่องเดียว เรื่อง admin ใหม่ ซึ่งมีคนมา comment มากมาย ให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋ง ว่า admin บ่ไหวจริงๆ ทำเอาคนมา comment สนั่นหวั่นไหวกันเลยทีเดียว ใช่ เราเห็นด้วย admin ใหม่ ก้าวก่ายมากเกินไป พวกเรารักน้อง รักทีมงานรถตู้ รักสาวน้อยเพชรบ้านแพง จะให้กำลังใจกันต่อไป แต่ admin ใหม่ไม่ไหวจะเคลียร์ เรียกได้ว่าแต่ละ comment ส่วนใหญ่ก็ให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋ง แต่ว่าติดอยู่เรื่องเดียว เรื่อง admin ใหม่ แต่ก็มีคนหนึ่งเข้ามาเห็นต่างจากผู้อื่น โดย comment ว่า คนที่ว่า admin ใหม่ไม่ไหว ลองให้โอกาสเขาหน่อยนะคะ เขาเพิ่งมาทำหน้าที่ได้ 2 วันเองค่ะ ในขณะเดียวกันก็มีคนมา comment ติติง admin อย่างมากมาย โดยมีข้อความหนึ่งบอกว่า น้องอุ๋งอิ๋ง บอก admin อย่าเสียงดังให้มาก วันนี้มาถ่ายรูปกับ FC เร็วๆนะครับ เมื่อวานแม่ๆรอถ่ายอยู่ แล้วก็มีผู้ใช้รายหนึ่งมา comment อีกว่า แสดงกล้ามดากคักบอก admin เรียกได้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำเหล่าบรรดาแฟนคลับเข้ามา comment เรื่องน้องบ่รู้ น้องยังบ่รู้ด้วยซ้ำว่าเกิดอะไรขึ้น ดราม่าเรื่องอิหยัง กรณีที่พ่อพ่อแม่แม่ FC ไม่ได้ถ่ายรูปกับน้องหลังเวที ขอย้ำนะคะ น้องไม่รู้ด้วยซ้ำว่า FC ไปคอยถ่ายรูปอยู่หลังเวที อย่าดราม่าเลย แต่ก็ไม่ชอบ admin จริงๆแหละ เรียกได้ว่ากระแสแอนตี้ admin ใหม่ค่อนข้างที่จะหลายกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับในช่วงที่ผ่านมา สุดท้ายก็อยากให้ทุกคนโฟกัสความเป็นน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงดีกว่า โฟกัสความสามารถที่น้องมี โฟกัสความน่ารักเอาใจใส่ พ่อพ่อแม่แม่ FC อยู่ตลอดเวลา เหมือนเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้น ก็ยังมาโพสต์ บอกว่าพ่อพ่อแม่แม่อย่าน้อยใจหล่าเด้อจ้า นี่แหละ คือเสน่ห์ของสาวน้อยมากความสามารถ ที่ทำให้พ่อพ่อแม่แม่ FC เอ็นดูและเมตตาอยู่ตลอดเวลา